สมมนวความเพียรพระกิ่งภพยดีพินาศมาตติดหนึ่งสีห้าคาที่37ประจัาที่6มิถุนาย,ยน2,568บแดัตรนี้วันที่6มิถุนาย,ยน2,568เป็นวันที่37ที่ข้าพเจ้านางสาวกันพคกรสุขแก้วขอรวายสิงห์สวด สัทยาภิษฎพระบิะะดและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคาบูชาและอาจารย์บูชาในครูบาอาจารย์ทั้งหลายกอยที่ของข้าพาเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธที่จดจ่อในอัคาระพยัญชนะในบทสวดอย่างตอง่อเนื่องด้วยเทินบทที่1บทกราบพ,พะระระนาตรายอรังสมาสัมพุโพภควาพุทธังภควนันตังอภิวาเทมิสวะคาโตภควาตาธโมธมังนะมสามิ สุปฏิปันโนพดุดธสาวะกะสังโฆสังฆาม,มาลิบทที่สองบทบูชาพระไพริพินาชอรังสัมมาสัมพุโทโธสุจิรังปรินิพุโตคุใิหิธรมาโนธานิปารมิหิจะทิสติยาวชีวังอาหารพุทธังธรรม,มังสังฆังสนังคาโตโพเชมิรัตนตะยังธรรม,มังจารามิสตินา บทที่3บทสวดชุมนุมเทวดาสม,มันตาจักวาเิสุอัตระคาจันตุเทวตาสัทม,มังมุลิราชาสะสุนันตุสัคโมขะทางสัคเเกเมจโรปเปคิริสิการัตเตจันจะจันตาริเควิมานิทีเปรัตเทจขามเมตรุปนคาเนเเคหะวัตุมิเเคเตพุมมาจยันตุเทวาชาลธละวิสมัยยักขะกันทัพนาคาติฐันตาสันติเกยงังมุนิวระวาจันังสาธโวเมสุนันตุธรรมะสุนกนรออาย,ยพันตาธรรมะสุนกนรออายพันตาธรรมะสมนกโรออายพันตา บรที่สี่บสวดปุภาภาคะนมการนโมทศพระภะคะวะโตอวระโตสมาสมบุรธัสานนโมทัพสะคัคะวะโตอวระโตสมาสมพุรธัสานนโมทัพสะภัคะวะโตอวระโตสมาสมพุรธัสสะบริที่ห้าบสวดไตรสรนคมนรปัะ พุทธังสนาคชามิธรรมังสนาคชามิสังฆังสนาคชามิทุติยามปีพุทธังสนาคชามิทุติยามปีธรรมังสนาคชามิทุติยามปีสังฆังสนาคชามิตติยามปีพุทธังสนาคชามิตติยามปีธรรมังสนาคชามิตติยามปีสังฆังสนาคชามิบริโภหปิดสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสนังอัญญงพุทโธเมสนาวรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมหุสปัตตานาทิเมสนังอัญญงธมโมเมสนาวรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมหุสปัตตานาทิเมสนา บทที่7บทสวดติรัตนะปานามกะาถาผู้ทางนเมรัตนพูตธะสรีระจิตตังธรรมังนเมรัตนพูตธะวิสุทธิสารังสังขังนเมรัตนพูตธะสุสีระทิฏฐิเอตังนเมติรัตนะังรัตนะตะเอวังสมมาสโมสศริตะวัตถุวิเศษสภูตังอโยายายุตตะคุณโยขวะสัปะวะตังอสุมิตะายามหิภิตะเทวะยะถาติทันเทเอกังวินา สทิตะเรสะมะสมพระเวนะโลเกกทาจิจัจเเรจัปาตุภูตังคัมพีร,ระยานวิสัยยังอติเททัถถสถังวินยุหิปันทิตะชนิหิวิชัญยาลูปังโลกมัมหิเกหิจิกฐานจุปะรับภริยงังเกสันจิสุทุกวิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตมัม ปิสะโุปัสะตังมนัสิสุทะภาษาทถฏานังบุญยติการะมะสมุตตมะบุญณภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขสะสนังคาตา,างปูวูชาระเหสุป,ปรมังอภิปูชนย,ยังนิพานะสะัจจิกิริยาจุปะนิสัยถังสัมมากิเรสะมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐะกุสเลอุปเสวะนียัง ปาเนหิจาปิสารนังคมอียะเมวะตาสมาหิตังเตรัธนังสารนังขตัมหละลัตินทิวังคณะเนสุนมสะมัสสมมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปัสสนะจิตาตถานุปาริจริยาสัทารัตาจาปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจะสัาปิสุวติโหตูโยเจทะธรรมะวินัยยมหิ ประมาณพุโตโลกุตระพิสมโยนิจโตสุโพชังตโสปนิสยะจะยยะอายมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทากาโรวันที่แปดรมการสิทิคาถาโยจักมมุมาโมหมาราปะกัโทโศสามังวมเพโทสุกโตวิเุโตมารสสปาสา,าวินิโมจยันโตรปาเปสิเขมังชนะตังวินยัยยามพุ่ธัางวัเสงสารามิโลกาสะนาถันชะวินัยะกัญชะ ตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัพันตรายาจะวินาสมิตุธรรมทชโยโยวิยะตัสสะสัตถุทัเสสิโลกาสะวิสุธิมักขังนิยานิโกธรรมะทารสัทารีสาตาวโหสันติกโรสุจิโนธรรมังวรันตังเสียสานามามิโมหะปทารังอุปสรรตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสมิตุสัทธรรมมาเสนาสุขตานุโคโยโลกาสะปะปุปะกีเล สจเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธรรมมังวิธิตังกรติสังขังวรตังศีสานามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีรัทิฏิอ่าสัมมาสีรัทิถิงตันเตชะสาเตชยาสิทธิโหตุสภันตรายาจารย์สมตุตบริการบทดสวดนโมการอัตตะคาถานโมอรหัตตสัมมาสัมพุทธะมเหสีโนนโมอุตมะธรรมมัสะสวากขาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆาปิ วิสุทธสีระทิถินโนนโมโอมาตายารัทตะรันตนะยะะสฐฐาธุกังนโมโอมากาติตาสะตสะวัตถุตยะยะสปินโมกาลปะพาเวนะวิฆาฉันตูอุปัถวานโมการานุพาเวนะสวัตถิโขตุสัพพทานโมกาลสัตเตชนะวิธิมิโหมิเตชวา บทที่สี่ประสวดมหาสมัยสวดเอวเมีจิตังเอกังสมัยยังพระควาสเกสุวิหะติกะปิระวัตุสมิงมหาวเนมหาทัพิคุสังเคนัสทิงปัญจมัติหิพิคุสติหิสเพเหวะอรันติหิทัศสิจารกะทาตุหิเทวตาเยปุยนาสันิปติตาห์พระคบันตังทัศนียะพิคุสังคัญจาอาตโกจตุนังสุทธาวาสกัยเยกนางเทวานังเอตตะทัหสวอรยังโขพระควาสเกสุวิหะติกะปิระวัตุสมิงมหาวเนมหาทัพิคุสังเคนัสทิงปัญจมัติหิพิคุสติหิสเพเหวะอร ปฏิตาโหติพระขวันตังทัศนายะพิคุสังคันจัยานุนะมยามปิเอนะพระวาเตนุปัสสังกมยามะอุปสังกมิตวาพระขวโตสันติเกปเจกะคาถาเสลยามัติอัตโคตาเทวตาเผยยัถาปิณะพระวาปุริโสสัมัญทิทังวาภาหังภาษาเรยะภาษาริทังวาภาหังสัมินเชยะเอวะเมวะสุธา วาเสสุเทวสุอันตริหิตาพระวัตโตปุรตโตปัทถุหังสุอรโกตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระวัตโตสันติเกอีมังค์อาังอภาสสิมหาสัมโยกวนณสมงิงเทวกายาสมคตะาอคตัรมหาอีมังธรรมะสมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังขันติอรโกอปราเทวตาพระวัตโตสันติเกอีมังค์อาังอภัสสิตัตระพิฆโวสมมาทังสุจิตังอัตโนชุกะมะกังสุ สารทิวะเนตตาอิคะเหตตาวอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอระคุอัป,ปรติวตาภคะโทสันิเกอีวังคะถังอัปปสิเฉตวาะคีรังเฉตวาวะปรีังอิระคีรังโอหะจะมะเมชาเตจรันติ สุทธาวิมาราจขุมตาสุทันตาสุสุราคาติอัลโคอัปราเิวตาพควตโตสันติเกอมังคาถังอภัสริเยเกยจิพุทธังสรังคาตาเสนาเตคามิสันติอปญญายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกาย่างปริปุเรสันติติอัลโคพควาพิกโขมอามันเตสศเยปุเยนาพิคเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสานิปติตา ผลติธรรมคตังทัศนยภาพพิโคสังคัญจะเยปิเตพิฆเวอหิสุงอติตะมัทหังหาตัวสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคบาลตานังเอตตาปรมิยวเทวตาสันิปตตาอหิสุงเสยทัพิไมหังเอตาริหิเยปิเตพิฆเวพระวิสันติอนาคตันพทนาหันตัวสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคบาลตานังเอตตาปรมิยวเทวตาสันิปตตาพระวิสันติเสยทัพิไมหังเอตาริหิอจิคิสามิพิฆเวเทวกายนังนามานิกิตุยิสัมมิพิฆเวเทวกายนังนามานิเทศิสสสาาามมิิิกเเววทคยนนนนัังงตุ ทาภาสิสมิติเอวามพันเตดิโขเตพิคูพ,ว,ว,พวัตโตปจโสสูนพระกาเอตทวจก สิริกะมรุกัสามิยัตถปุมาตัสสิตายะสิตาคิริขะภังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีห์วัสสานิลาโลมหังสับิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิราพิโยปัญจสติยะทวาวันีกาปิรวัตเวเตตโตอัมาลิสถานสังเคศาสนรเตเทวกายาพิกันตาเทวิชนัฐภิกขะวเตจะอาตาปะมังคุลสุรวัลพุทธิสาสานังเตสามปตุระหุยานังอะมนุสานะทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสาสังอหะสัตติงอสตังเอเกสาสานังอะมนุสานะมัทธสงฆ์ อาเปเกนันตะมัธขงุงเทสา สภาราหุงตันจะสัพพังอภิญญายวบวะคิตรวานะจักขุมาตาโตอมริสัถาสาวเกศชนิรเตเทวกายาปิกันตาเตวิชานัตภิกาโวเยวหังคิตยิสามิเิระหิอนุปปภโสชตัสสาวะยาขัพุมากาปิรัตวาอิทิมโตชุติมโตวันมวนโตยัสสิโนมรธรรมานาภิกขามูพิขุนังสุปนิวนางชะสหสาเหมาวตายาขานานตะวันิโนอิทิมโตชุติมโตวันมวนโตยัสสิโนมรธรรมานาภิกขามูพิขุนังสุปนิวนางชาตาคีนาติสหสายาขานานตะวันิโนอิทิมโตชุติมโตวันมวนโตยัสสิโนมรธรรมานาพ ิวะนางอิเชเตโสระสะสาสา,สา,สายะขานานัตตะวานิโนอิทิมโตชิติมันโตวันัมโตยะสาสีโนมาธามาาภิกมูภิควะนางสุบนนินีวะนาเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตะวานิโน อิทิมติชิติมติวานาวมตยัสสิโรมาทำมนาพิกมุงพิ่ขุนนางสมบูริ์วานังคุ้มพิโรราชคายิโกเวปุระสันิเวศนางเพยนังสตตะสาสังยักขานังปิรูปปาสถิคุ้มพิโรราชคายิโกสภะค้าสัมพิงวานังปริมัญจะที่สังราชาทัตตาระโทประสานสติคันทภานังที่ปฏิภารรชัยยัสสิโสุตาปิตาสภาวโลอิทธันามามหาภารอิทธิมติวชิติมติวานาวมตยัสสจโตมาทำมนาพิกมุงพิ่ขุนนางสมบูริ์วานัง ถ้าขีดมันจะที่สราชาวิรุตปัสาสติกุมพันธนะที่ปฏิมาราชาญาสศิโสพุตปิจสภาวินามหาพาราอิทธิมาตุชติเป็นตัวนาตยยสสิโนมัรมาาปิกมุงพิคนังสมนกวนาปะชิมันจะที่สราชาวิรูปโขปสาสตินคัอธิปฏิมาราชาญาสิโสพุตตาปิจสภาวอนันนามหาพาราอิทธิมาตุชติมันตวนาตยยะสิโนมัทมาณาปิกมุกพิคุนังสมนีกวนาอุตระนัจที่สังราชากุเวโรตปัสาสตินาขันธวอธิ สปรีวนางปริมาณิสังทตาราโททักคินีนาวิโนโกปชิเมนาวิรุปโคโคยโรอุตรังทิสังจตารโตเทมาห์ราชาสมันตาจารุริสาทัตตะมันอะถังสุวะเนกาปิรวัฒเวเตสังมายาวิโนทชาอาคูวันจันนิคาสรามายาเกรรทุเวทนทุวิภูจาวิภูตสหจันธโมกจันธนุกรรมาเสดหัจากคินุคันโทนิคันทุชาปันทุโอภามัญญัเจเทวสุตโตจมัตติจิตาสินุจคันธพนโรราชาฉนงสปโภ อากูพันจสศิโคเจวติมพารุสุริยวัชชะไเอเตจันเยจรารชนกันทพาสหาราชพิบรมนาภิกมุงพิพวนังสมบูริวณังอาตาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาหาตัชกากรรมพระราชอากูปยาคาสาหยติพิยาบุนาทัตตะตาจัอากูนาคายสัสินโนเอราวันหวานาวัวอากูสุปคาสสมบริวนังเยนะคาราเชสาสาฮันเตทิพาทิชาปคิวิสุตจัโคเวหายสาเตวนมะชปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามอัอภิยันตธา นาคะราชลมาสิสุปนตโตเขีมังมกะสีพุทโธสันหะหิวัจหิปวายยานตานาคาสุปนาสนะมังสุภุทังชิตาวชิรหัตถีนะสัมมุทังอสุราสิตาพัตโรวาสวาสเตอิทิมโตยสัสสินุกรักขันชมาพิสมาอสุราธานะเวคสาวเวปาจิติสุจิติจัปหาลาโทนะโมเจสหสัตตะพระริพุตระพระริปุตานังสัพเพเวโรจนามะกะสันหิตวะพระริงเสนางราหุพัทธมุปปะคโมสามิโยธนิพัทเตพิคุนังสัพเปลวนาง อาโปจะเทวาปทิวิจเตโชวายโยตัทธคโมวรุณาวรุณเทวาโสโมจะยัสสะสสะเมตตากรุณากกยิกาอากูเทวายะสินโนทัศเสรษฐัสสังกายสเปนานัตตะวิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาโตยะสินโนมัทมานาปิกมุปิขอนังสมเด็จพะนางเวนทูจะเทวาสาไซจะอาสมา จะทุเบยามาจันทสุปนิสัตเทวาจันทามาคุปรคิตาสุริยะสุปนิสัตเทวาสุริยมาคุปรคิตานักขตานิปรคิตาวาคุมัทวรากาวสุนาวาสบุเสตโศสกุปคับปุริทโททัศเสตธาสทกายาสเปนานตะวิโนอิทิมตุเชติมตวนาตยัสเโนมะธรรมนาปิกมุภิคนังสปินิวังอาถากูสัพุเทวาชาลังบคขิชิการิวะอริทกาจะโรชาจะอุมาปุภะนิพาสีโนวรุณาสาธรมะจะอัจุตาจะอเนชกาสุ ya lu, lu, lu cerah aku aku wah sama so ท่าเสทกายาสเปนานตตะวนิโนอิติมนโตชติมตวนาวตยศจริโวธรามะปิกมุพิคุนักสัมปิณาวะสมนานาสัมนานามนุสสรตมคิธาปสิกาอคูอคูมนุปปสิกาอถาคูหาริยเทวาเยจะโลหิตาวสิโนปรัคามหาปรัคาอคูเทวะยศสิโนท่าเสดทศสกกายาสเปนานัตตะวนิโนอิติมนโตชติมตุวนาวตุโยศจริโณวธรนมะปิกมุพิคุนักสัมปิณาวะสุกากระมหาอรุณาอคูเวขาสหโอทาระไคหาปามุขาอคู จ่ายสศศิโนทนายยาอคาปิชนโนโยทิสาอภิวัสเถรทัศเสรษทัศนกายยาสเปนานัตวิโนที่มันตชิดิมป็นตวนาัโดยยสศิโนวัฒนาภิกขุภิกขุนังสมบูริวะาังเขมียาตุสิรายามาคติกาจ่ายสศศิโนสัมพิตการามาเสรษฐาจตินามาจ่าอาสวะนิมานารติโนอาโคอัตาโคปารานิมิตาทัศเสรษทัศนกายยาสเปนานัตวิโนอิทิมันตชิดิมป็นตวนาัโดยยสศิโนวัฒนาภิกขุภิกขุนังสมบูริวะาัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตาวานิโนนาวานวะเอนาอาการฉุเยจนเนสัตติสัสฌะปับุทัชชาติมัคคีรังโอคาตินะมนาสวังทัเกโมฆะตรังนาคังจะธรวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจาปุตตาอิธิมัตุสาสนังกูบรติโสจ่าสุปคาสัุปนิวนางสามสภามรุกนังมหาพนามหาพามาพิจติเตอุปภปโนชุดิมันโทพิสมากายโยสยะสสิโสทัสิถอิสราโคปเจกะวะสวัติโน เตสัญจะมาชจตะอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสรเพอภิกันเตสินเทเทเวสัมเกมารเสนาอภิกามิปัสการนาสมาที่ยัางเอะขณะฐาปนัะลาเคนะปันธมัุโวสมันตาปริวาริธามาโวมุจิทากโกจินังอิติตถามหาเชโนกหาสินังอเปสัยปานิณาตารมหาจารังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโกธนายันโตสวิโชโกลตถาโสปจุทาวัติสังกุโทอาสยามวเสตันจัสรพังอภิญญาวะวัคคีตวานะจักกุมารโตอามัตยิสถาสาวเกสัสเสนระเตมารเสนาอภิคันตาเตวิชนนาภิกโวเตจัสรปามากะ รุงสุดวัตรปาะสัสะังวิทารคาขะเคหิปกามงเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชระสังคามาพิยติตายัสสิโนมาทันติสหพูเหิสาวกคาเตชะนิสตติบุริสิ1เอประสวดมังคระสุตังอเสวนาจัพารานังปันธิทานันจะเสวนาภูชาจภูชนียานังเอตัมมังคารุตวังปฏิรูปะเทสวาโสจะปเพจะกะตะคุญยตาอัตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคารุตมัง พหุสัจจัญะสิปัญจะวินโยสุสิกิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตัมมังคารุตมังมาตาพิตุอุปทานางปตตาทาระสะปุตตาธารสะสังโหอนากราจักรมันตางเอตัมมังคารุตมังธานันจะธรรมจริยะะยาตะการันชะสังโหอนาออนาวชานิกรรมานิเอตัมมังคารุตมังอารติวิป ปฏิปปามชัปปนาจะสัญญโมอปะมาโทจะทำเมสุเอตัมมังคารุตมังคารโบจะนิวาโทจะสันตุถีจะกตัญยุตาการเณธรรมมัศวนาเอตัมมังคารุตมังคันติจะโสวะจะสตาสัมมานนันจะทัศนังการเณธรรมมัศากฉาเอตัมมังคารุทมังตาโปจะพัมมัจเรียนจะอริยสัจนะทัศนังน <ile> ิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคารุตมังพุทธะ โรกะธรรมมิหิจิตตังยะสะนะกัมปติอโศกังวิรัชางเขมังเอตัมังคารุตมังเอตาทิษานิกตวนะสัพพะมะปะราชิตาสัพพะโสถิงขจันติตันเตสังมังคารุตตมันติบทที่สิบสองบอสวดรัตนปริทยางกิจิวิตังอิทวาหูรังวาสเกสุวายังระทางเบรตานาโนสมังอธิตถาคเทนะอิทัมปิพุเทระตนงเบริตาเอเตนะสจินะสวริหุโตขายังวิรัขางมะตังปณี ตังยทาชคาสักยมุนีสมาหิตโตนัตเตนะธรรมีนะสมาธิกินชิอิธรรมปิธรรมีระตังปริตังเอเตนะสัจจนะสุวะทิหุโตยามพุทธเสถโธปริวนายิสุจริงสมาธิมานันตะนิกันยามาหุสมาธินาเตนะสมโณวิชติอิธรรมปิธรรมีระตังปริตังเอเตนะสัจจนะสุวะทิหุโตเยปุคราอะทะ สตังปัสถาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขัสสะสาวาก้าเอเตสุทินานิมหาภารณิอิธัมปิสังเครละทังปริตังเอเตนะสัจจนะสวัทิโหตุเยสุปายุตตาวนาสาทันเถนะอุกาวิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมาตังวิไคหะรัฐามุธานิพุติงพุงพชฌมานาอิธัมปิสังเครละทังปริตังเอเตนะสัจจนะสวัทิหโหตุกีนังปุรานังณวังนัฐหิ สาาัมภวัาางวิรัตจิตาหยะติเกพับสมิเตขีรพิชาอรุณันธานิพพันตทิรายัทายามปฏิปโปอิัมเิสังเคระทังเพตาเอเตนะสัจจนะสุตสิโคตกบทที่สิบสามบสวดธรรม,มบพสหัสวรอัตาฮาเวชิตังเสยโยยาจาย,ยัางอิทราประชาอตตันตสะโปส,สะนิจังสัญญะตจาริโนเนวะเทโวณนะคันทพโนะมาโรสหปม,มุนาชิตังอาปะชิตัง กะอิราตถารูปสะชันตุโนบทที่1ิบทีปสวดเกษสาปุตสูตรภาสิตามิธังเตนะภักขวตาชาณาตาปัสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสเเวนะมาปะระมะปะรายะมาอิติกิรายะมาพิตะกะสัมปะทานีนะมาตักกะเหตุมานยะคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมา ทิฏฐินิชานักขันติยามาระภะรูปตายะมาสามนาโนหนครุยะธาตุมิเหอตะนาวชาเนยยะธาอิเมธมาอากุสระอิเมธมาสาวัชาอิเมธมาวินโยคารหิตาอิเมธมาสามัตตาสามาทินาอหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัตตตุมิเหประชะเหยยะทะยะธาตุมิเห,เาาาาตเหอตะนาวชาเนยยะธา อิเมธมากุสะราอิเมธมาอนาวชัยอิเมธรรมาเวญูปะสถาอิเมธมาสมัตตาสมาตินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐะตุมิเหอุปสมปชระวิหะเรยญาติปริสิพภาบทสวดอุปะเนยสวดอุปนิยติชีวิตะมปะมายงชรุปนณีตาสนสันติตานาเอตังระยังมละเนปกขมาโนปุญญานิกะเรธะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมปปะมายัง ชลูปะนีตัสสะนะสันติตานาเอดังพระยงมารณีเพกขมาโนโลกาวิสังปชิหะเหสันติเปโขโยทะไกยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตาสาตังตัสสะเปรสะสุขายะโหติยังชีวะมานโนกะโรติปุญญธรรมโมหีรคติธรรม,มาจาริงธรโมสิจินโนสุขะมาวหาติเอสานิสังโสธรรมเนสุจิเน ณทุกติงคัจติธรรมะจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพพิทติทุเขเเอะสัมโควิสุธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพพิทติทุเขเเอะสัมโควิสุธิยาสัพเพธรรมะอนัตติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพพิทติทุเขเเอะสัมโควิสุธิยาบทที่สิบหกปสวดอปนกะชาดกอพนะคถาณะเมเกตุติยังอาหุตากิกาเอตะ ัญญาเมทวิตังคันเหยยะอปนากังพะหูงเวสารังยันติปภะทานิวนานิจารามรุขะเจตายานิมุสาพยาตชิตาเนตังโขสานังเขมังเนตังสนะมุตมังเนตังสนะมาคมะสภะทุกขาปมุจติโยจะพุทัญจะธรรมัญจะสังคัญจะสารังคาโตจตาริเอจตาริอริยสัจจานิสมปัญญายะปัสสติทุกขัง ทุกขะสมุป,ปาทางทุกขะสะจะอติกกะมังอริยันจะอธังคีกังทุกขูปะสะมขะามีนังเอตังโขอสันังเขมังเอตังสนะมุตตมังเอตังสนะมคัมมะสัพพะทุกขาปมัมมจติบทที่สิบเจ็ดประสวดิพระเทกะรัตคถาอติตังนานวาคขเมยะนัปติกังเขอนาคตางังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะตติตามปะหินันตังอปตัญจานาคะตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุันนั้นจก โยธังตถาตถาวิปัสติอสังเฮรงอสังกุปังตังวิทามะนุพรวยเย่กบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่เงนเงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึ่งเจริญธรรมนั้นหนึ่งให้ปลุกปลงเถิดอเชวะกิจะมาตะปังโกชัญญามรณาัางสุเวเพึ่งทําความเพียรเสียจในวันนี้แหละแค่เราจะรู้ความตายในวันพรุ่งในยีโนสังฆะอันเตนมะมหาศรีนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมจุมากับมัจุราชที่มีสนายใหญ่นั้นย่อมไม่มีกระด้างหลายเอวงวิหาริมาตะพิง อโหระทะนัติตังตังเวพระเทกะอตตัตติสารโตอ,อจิคเทมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรีย้ยบควรผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียงฐานทางวัฒนธรรมคือนะั่นแหละว่าผู้มีราตีนจเจริญหนึ่งผู้มีราตีนหนึ่งเจริญด้วยประการชนิดใด้บทที่สิบแปดบสวดพิณหาปัจเจเวครับ ปัฐหะแปลรลาธรรมมอมหิฉลังอนาทิตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล้มพ้นความแก่ไปไม่ได้ปยาธิธรรมมอมหิปยาทิงอนาทิตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล้มพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมอมหิมรณะนังอนาทิตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล้มพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหีเมปิยหิมนาปิหิอนาภวินาภวเราจะละเว้นเป็นต่างคือว่าเรา จะต้องพัดพักจากของและของจะเดินใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสาวกมีกรรมทายาทโภกรรมยโยนิกรรมปันทุกรรมปฏิสารนาเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ผลมีการเป็นแดนเกินมีการเป็นผู้ดิตามมีการเป็นที่พบ่งอาศัยอย่างกรรมังกรกษสามีกระยาดังวาปะปะกังมาตสัทธายาทาพวิสามิเราทํากรรมใดไว้เป็นบุรุษเป็นบาปะจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนานาเสืบอไปเอวังอเมหิอภินหาปะจเวคิดดับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่สิบเก้า ขัพปตาจัิทุขาพยปตาจัิทพยาโสกปพตาจัิทโสกหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวัฏจามีสัมปทานบุญญาสัมปทานสัพเพเดวันมุธันตุสัพพสัมปัสสิทธิยาธนังทัตันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาเพียรทาหุนตุขจันตุเทวตาสัพเพพุทธมปะรัปตาปจิกันเจายวัลังกตานาจติเชนละระกลางปรมิสปพโสบทที่ยี่สิบโพสวดเทวตาปฏิทานะคาถา ขันธมยังปฏิทานะคาถโย ο, ปนามเสยาเทวัตาสันติวิหารวาสินีถุเปคะเรปุิคะเรตัหิงตัหิงต,งตาธรรมทานีนะผวันตุปุชิตาสดิถิงกรรณเตท,ทวิหาระมะทะเลเทลาจะมะชานาวากาจากพิกโวจารมิคาทานปฏิอุปาสกาคามาจาเทสานิขามาจาออสราสปานภูตาสกิตาะวันตุเตชาาภูชาเยปิจันทสมัมภาวะสังเสตชาตา อัตวปาปิกาเนียนิกังธรรมวรังปฏิตเตสเพปิทุขสะกรณุสังขยังธาตุจิรังสตงังธรรมโมธรรมธราจะปุคราสังโคโหตุสมโควะอาทายจายทอามเหรักตุสัทธรมโมสเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุในายามะธรรมเอมาริยปวิทิเตบททีสิบเอ็ดโสวดพระปิทานากคถาปแปลหันธรรมยางปฏิทานากคถาโยพานามเสบุญยัตสิธานินกตัสะ ยานันยานิกตานิเมเตสัญชาภคีโนโหอตุกสตานันตาปมานาคาเยปิยาคุณวันตาจะไม่ห่างมาตาปิตาทโยทิฐาเมจาปะยะทิฐาวาอนเนยมัชชะตาเวริโนสตาติดถันติโลกสมิงเตพุมาจะตุโยนิกาปัญเจกะจะตุโวการาสังสารตาพระวะพระเวยาตังเยปฏิทานมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปัปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุมามยาธินานะปุญญานางอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตาสตาหนทัวอเวราสุขชีวิโนเขมปะปะทันจะปะปนตุเตสาสา,ส,าสิจตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจุมินผู้ มีส่วนแห่งบญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แลแห่งบนทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วผือชนเราไดเป็นเที่รักผู้มีคุณีบรรดาและพิธางข้าพเจ้าเป็นต้นเทพข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางได้มีเวรการตั้งอยู่ในโลกคือในภูมิสามกิดในกมม์สี่มีการห้าเหลาขหนึ่งแลลกาขสี่ท่องเที่ยอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สารเหเราใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงนุ้มทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วก่อสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขสมเอเถิดและจนถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งศาสนาอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรแล้วนิสงส่งการบูชาพระอาจารย์ไตรด้วยการสักกายบวชสวดมนต์พระสุดพระปริศและพระคาถาเรามีขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางลุและทางธรรมขอขอเทวเทวดาทั้งหลายบทอนุโมทนาในการสวดายมนตธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วเปิดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุ มงคลพระยิ่งพลิีพินาโดยโมลุลนทธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดปรวันิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสมิูร์ศักดิ์สิทธิ์ตุกการเทิน